เปิดตัว “ไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์” ภาพยนตร์ที่สร้างจากพลังศรัทธา บริษัท ไอยารา แอนนิเมชั่น แอนด์ สตูดิโอ จำกัด นำโดย ดอกเตอร์ประพล มิลินทจินดา ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์และในฐานะประธาน พีเพิลพาร์ค คอมมูนิตี้มอลล์ คุณธีรพงษ์ ลิ้มประเสริฐ ซี อี โอ บริษัท ฟู้ดออเดอรี่ จำกัด แพลตฟอร์ม อีทฮับ ดอกเตอร์อารี หญ้าปัง ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เรนนี่ คอร์ปอเรชั่น จำกัด และคุณอิทธิเดช หงส์รัตนอุทัย กรรมการผู้จัดการ เรนนี่ มอเตอร์ ไทยแลนด์ จำกัด สร้างปรากฏการณ์กลางกรุง อัญเชิญเทพแห่งเมืองนครศรีธรรมราช “ไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกสูง หก เมตร วางประดิษฐาน ณ พีเพิลพาร์ค คอมมูนิตี้มอลล์ อ่อนนุช เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา พร้อมแถลงข่าวเปิดตัว ภาพยนตร์แฟนตาซี “ไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์” ผลงานการกำกับของ เอก ธีรธร เชาวนโยธิน พร้อมเผยโฉมนักแสดงรวมถึงเปิดตัวแคมเปญสุดพิเศษ ดู “ไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์” แค่ เก้าสิบเก้า บาทตลอดโปรแกรม ปิดท้ายด้วย ดอกเตอร์ประพล มิลินทจินดา นำทีมผู้กำกับเอก ธีรธร ทีมนักแสดงทั้งหมดและแขกผู้มีเกียรติ ร่วมสักการะ “ไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์” ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก่อนจะจุดประทัดเอาฤกษ์เอาชัยเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับภาพยนตร์และทีมงาน เตรียมพบกับตำนานเทพแห่งเมืองนครได้ในภาพยนตร์ “ไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์” วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
ครับก็ถึงเวลาอันเหมาะสมนะครับว่าก็เป็นเวลาล่วงเลยมากว่าเกือบสามปีนะตั้งแต่ก่อนโควิด แล้วก็เริ่มถ่ายทำกันมาเนี่ยก็ต่อสู้กันมาตลอดตั้งแต่เรื่องเศรษฐกิจ แล้วเรื่องโควิด สิบเก้า ด้วยการถ่ายทำก็ดีการระดมนักดาราก็ดีการระดมทุนก็ดีเนี่ยมีความยากลำบากมาก จนถึงวันนี้เราก็ต่อสู้กันมาด้วยอย่างที่บอกว่ามันมาจากสัจจะที่เราตั้งใจกันไว้ที่เราก็พูดกันไว้แล้วก็ศรัทธาที่เรามีต่อประชาชนต่อความเชื่อต่อไอ้ไข่ต่อกับสิ่งที่ดีๆที่อยู่ในประเทศไทยนี่แหละนะครับแล้วก็บารมีก็คือบารมีของทุกๆคนกับพวกเราที่จะสร้างสมกันขึ้นมาให้สัจจะกับศรัทธาเนี่ยมันมีแรงส่งให้เกิดบารมีขึ้นมา
ถ่ายทอดออกจะถ่ายทอดออกมาในแง่มุมไหนยังไงบ้างสำหรับภาพยนตร์จบในภายในสองชั่วโมงนี้
ในสองชั่วโมงนี่มันมาจากเรื่องประวัติศาสตร์ก่อนเลยประวัติศาสตร์ของวัดเจดีย์จะแล้วก็ไอ้ไข่ แล้วก็ความศรัทธาที่แรงบันดาลใจทั้งประเทศในวันนี้ผมต้องบอกเลยทุกคนนะรู้จักไอ้ไข่หมดทั้งประเทศเลยได้อะไรจากไอ้ไข่บ้าง ทำอะไรให้ไอ้ไข่บ้างและพวกเราเนี่ยจะเป็นส่วนสะท้อน เราต่อสู้กันมาเนี่ยสามปีเนี่ยนะจากเศรษฐกิจก็ดีเนี่ยเพื่อจะแสดงให้เห็นว่าสองชั่วโมงเนี่ยมันมาจากตัวตนที่แท้จริงของเรา กับทุกคนในประเทศไทยที่ได้ผลประโยชน์ทางตรงนะครับแล้วก็ทางอ้อมจากไอ้ไข่ และถามว่าไอ้ไข่วันนี้ไม่ได้พูดอะไรสักคำหนึ่งมีแต่ให้ศรัทธากับบารมีเพราะฉะนั้นดาราทุกคนผู้กำกับทุกคนนักแสดงทุกคนเนี่ยก็คือจิตวิญญาณ ที่ส่งมาจากไอ้ไข่ที่จะแสดงให้เห็นว่าสองชั่วโมงเนี่ยคุณจะเข้าไปในวัดไอ้ไข่เข้าไปในตัวไอ้ไข่และดาราทุกคนแสดงออกมาด้านทั้งอิทธิฤทธิ์ ปาฏิหาริย์ความดีความไม่ดีความแตกต่างความรักใคร่กลมเกลียวจนถึงอดีตเป็นร้อยปีจนถึงวันนี้ก็ยังต่อเนื่องอยู่นะครับเพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้มันจะถ่ายทอดในสิ่งสิ่งต่างๆออกมาให้ท่านผู้ชมที่รอคอยกันมาตลอดและอย่างที่บอกว่าเพื่อสนองศรัทธาสัจจะบารมีของทีมงานทุกคนนะของไอ้ไข่ของดาราทุกคนเนี่ยคุณสัมภาษณ์ดาราแต่ละคนได้เลยว่าล้มลุกคลุกคลานกันมายังไงบ้างตั้งแต่ถ่ายทำทั้งโควิด สิบเก้า ต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนจะไปถ่ายทำได้ช่วงโควิด สิบเก้า ปีแรกเนี่ยคุณไปที่ไหนคุณต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้าจังหวัดเนี่ยผู้ว่าไม่ให้เข้าเพราะเป็นเขตสีแดงคนนอกเข้าไปปั๊บเข้าไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นหนังต้องหยุดฝนก็ตกทำไงต้องสู้กันมันนอนนอนอยู่ในฝนนั่นแหละทุกคนนอนอยู่ในฝนหมดแต่ถ้าไม่มีศรัทธากับสัจจะกับไอ้ไข่ไว้หรือกับวัดไว้จากประชาชนไว้ก็จบไปละหนังเรื่องนี้ไม่ได้เกิดหรอก แต่วันนี้มันถึงเวลาแล้วว่าเออเห็นไหมโควิด สิบเก้า หายแล้ว จากที่เราต่อสู้กันมาเรื่องวัคซีนเรื่องการอยู่ด้วยกันจนวันนี้มีภูมิต้านทานแล้วไอ้ไข่ออกมาปรากฏแล้วให้เห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมาและเพื่อสนองเจตนารมณ์ตรงนั้นเนี่ยทางพวกเราเองนะทางพวกดาราก็ทางผู้กำกับก็ตกลงกันว่า ไหนๆเราสู้กันมาแล้วเพื่อให้ประชาชนได้ประโยชน์มากที่สุด เราจะไม่ต้องการกำไรอะไรมากมายเลยไม่ต้องการเลยเราจะคิดค่าตั๋วทั่วประเทศเนี่ยทุกที่นั่งตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเนี่ยในราคาเก้าสิบเก้าบาท นะครับ
ในฐานะนักแสดงบ้างครับพี่ปราบครับใกล้จะฉายเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ก็มันก็
พี่ปราบขอโทษนะครับเถิบเข้ามาที่ไหน โอเคครับ
ผมว่าจริงๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ หลังจากที่ประกาศตัวจะสร้างเมื่อสามปีที่แล้วครับทุกคนก็เฝ้ารออยู่ว่า จะทำออกมาในรูปแบบไหนผมเชื่อว่าหลายๆคนได้ได้ได้รับรู้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แล้วก็ เรื่องราวที่ที่มัน เขาเรียกว่านอกเหนือธรรมชาตินะครับที่ทุกคนได้ได้ผลประโยชน์อย่างที่ดรท่านบอกครับทุกคนศรัทธาทุกคนกราบไหว้ทุกคนได้รับผลตอบรับจากการที่แบบว่าที่ดังสโลแกนที่บอกว่าขอว่าขอได้ไหว้รับนะครับเพราะนั้นทุกคนทำกันมาอย่างนี้ตลอดแต่ลึกๆแล้วจริงๆทุกคนคงเหมือนผมก็คือเรายังไม่ได้รับรับทราบหรอกครับว่า
ก็ได้ไหว้รับ
ประวัติความเป็นมาของของไข่เป็นยังไงมีที่มายังไงทำไมเราถึงได้ศรัทธาคือส่วนใหญ่เราจะมาที่ปลายเหตุกันนะครับก็คือเราขอแล้วเราได้แล้วเราก็ไปแก้บนกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่ไข่ที่ไข่ก็ให้กับเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทีเนี้ยทางผู้สร้างเองทางทางเจ้าวาดเองเอ่อคนนครศรีธรรมราชเนี่ยจริงๆแล้วเขารู้เรื่องประวัติของไข่นะครับมันเป็นความภาคภูมิใจของเขาเป็นความที่ ความศรัทธาที่เขาเกิดความเคารพในบารมีของไข่ที่เขาเกิดเนี่ยเขาอยากให้ผู้คนทั่วประเทศได้รับรู้ว่าที่มาที่ไปของไข่เป็นยังไงเพราะฉะนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้จะจะช่วยตอบโจทย์นะครับจะช่วยจะช่วยทำให้คนที่ผู้คนที่ที่รักและศรัทธาแล้วแล้วแล้วว่าเชื่อในเรื่องบารมีของไข่เนี่ยได้รับทราบนะครับว่าความเป็นมาของไข่เป็นยังไงคิดว่าพอหนังเรื่องนี้ฉายออกไปแล้วเนี่ยทุกคนจะได้รู้กันมากขึ้นครับ
ได้ได้เจออะไรแบบลี้ลับหรือว่าเหนือความคาดหมายตอนถ่ายทำหรืออะไรอย่างเงี้ย
ของพี่เหรอ ของพี่มันมันก็มีนะคือคือแรกเริ่มเลยเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเริ่มต้น
เออใช่ อ่าอ่าลืมบอกไปเดี๋ยวผมพูดคนแรกเลยผมลืมไปเ
อ่ะ
ค่ะ
พราะผมก็ไม่เคยเล่นลอตเตอรี่หรอก
เดินหน้าขึ้นมา
เออ
ผมผมต้องให้ฟังเออผมลืมไปเนี่ยผมกับเพิ่งเลยเตือน ผมลืมไปผมไม่ได้เล่นลอตเตอรี่แล้ววันแรกที่ไปทำพิธีนะ
ครับ
ไปขอเข้ามาขอเข้ามาแล้วขอสร้างหนังเนี่ยเขาทีมงานก็ไปกันละ แล้วก็แจกบัตร วี ไอ พี ก็ไป แล้วผมก็ได้บัตรมาบัตรหนึ่งน่ะ ผมก็ไม่รู้อะไรเขาบอกอ่ะปกติเขาจะไปแทงหวยกันนะซื้อหวยกันผมก็เอาบัตรมาดู
มีเลข
มีเลขอยู่สามตัวผมก็ลองดูว่าเขาพาไปกินข้าวไปหาซื้อซื้อไม่มี ปรากฏว่าออกตรงเลย
อ่า
นั่นคือครั้งแรกผมเลยนะแล้วผมก็เฮ้ยเฮ้ยใช่จริงๆเว้ยเราไม่ได้แบบเฟกเลยนะไม่ได้แบบนั่นเลยแบบเฮ้ยเออเฮ้ยนี่มิกกี้ยังลืมเลยตั้งแต่วันนั้นนะเออนี่ของผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เคยเล่าไม่เคยเล่าเพราะไม่ได้จำเออเลยใช่ใช่วันแรกเลยออกสามตัวตรงเลย เออแล้วไปหาซื้ออันนี้ของจริงของจริงของจริงใช่ใช่ใช่
อ่ะพี่ปากเจออะไรเหรอ
ครับ
วันแรกเลยใช่ใช่
ในส่วนของผมก็อย่างที่ที่ผู้กำกับเล่าตั้งแต่แรกนะครับว่าเอ่อ
เออลืมลืม
ความความปาฏิหาริย์ของเขาเกิดขึ้นตรงที่เขาไปกราบกราบรูปปั้นไข่แล้วก็ มีหน้าผมลอยขึ้นมาซึ่งสิ่งที่เขาที่เขาเอ่อ เขาเล่า background ของปู่เที่ยงให้ฟังเขาพาไปที่วัดไปกราบปู่เที่ยงไปกราบไปกราบถ้าคุณไปที่วัดเจดีย์คุณจะเห็นนะครับว่าบนศาลาจะมีรูปปั้นไข่แล้วก็มีรูปปั้นข้างๆรูปปั้นของอาจารย์เที่ยงอยู่นะครับ ผมก็ไปที่บ้านที่บ้านของอาจารย์เที่ยงซึ่ง เป็นลูกอาจารย์เที่ยงใช่ไหมคนลูกคนเล็กของท่านเนาะยังคงยังคงมีชีวิตอยู่ซึ่งอายุเยอะมากแล้วแล้วก็ไปที่บ้านแล้วก็ได้ไปกราบท่านไปกราบขออนุญาตท่านนะครับแล้วก็ได้ได้เจอ
ใช่ครับ
หลุมหลุมศพของอาจารย์เที่ยงที่เขาฝังร่างอาจารย์เที่ยงไว้ที่นั่นผมก็ไปขอท่านที่นั่นนะครับก็ยังมีลูกหลานที่คนที่อยู่แถวนั้นอยู่ได้เจอหน้าเราเราก็บอกว่ามีความคล้ายแล้วก็ความแปลกประหลาดอย่างก็คือในสมัยก่อนเนี่ย ถ้าดูในหนังคุณจะเห็นว่ามันจะมีคันกระสุน คันกระสุนถ้าบ้านถ้าบ้านถ้าเป็นภาคกลางก็จะเป็นหนังสติ๊กอะหนังสติ๊กใช้ยิงลูกดินนะแต่ทางใต้เขาใช้คันกระสุนเหมือนคันธนูแล้วก็ใช้ลูกดินยิงนะครับซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นตอนซ้อมก็พาผมไปซ้อมลองลองเล่นดูผมยิงนิ้วตัวเองบวม
เออ
บวมเลยมันยิงยากมันยิงยากมากพอยืดไปแล้วมันโป้งเขานี้โป้งเขานี้นิ้วจะแตกเอา แต่พอวันที่ถ่ายจริงๆเราก็ไม่ได้ไม่ได้ซ้อมอะไรจนเก่งจนอะไรนะรู้แต่ว่ามันจับยังไงแล้วต้องทำยังไงอะแต่ว่าตอนซ้อมมาเจ็บเยอะมาก แต่ตอนถ่ายจริง มันเป็นเรื่องแปลกที่ ผมยิงเป้าต้นไม้ที่เขาให้ยิงแบบซึ่งมันห่างประมาณสักสิบสิบเมตรนะประมาณสิบเมตรสิบกว่าเมตรเงี้ย ผมยิงเข้าเป้าทุกเม็ดเลย แล้วไม่โดนนิ้วเข้าเป้าเป้งเป้งแม้แต่คันตั้งที่เขาที่มันจะต้องเป็นเขาเรียกกระสุนคดใช่ไหมกระสุนคดมันจะข้ามเขาเรียกว่าอ้อมสิ่งกีดขวางอะ ผมยิงไปหาเสาที่มันตั้งแค่เป็นเสาไม้ไผ่ตั้งแค่นี้เล็กๆเป้าเล็กมาก ซึ่งก็ยิงโดนทุกนัด ทุกเทคที่เป็นอย่างนั้นหมดซึ่งเป็นเรื่องที่เราแปลกใจกันว่าเฮ้ยตอนซ้อมไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยอะไรเงี้ย
เออจริงเหรอ
ก็เป็นเรื่องแปลก
ครับเอาน้องต้นน้องต้นบ้างครับลูกครับผมกดดันไหมครับรับบทเป็นไอ้ไข่
อ๋อ
มาหลง
อันนี้นี่ตัวเองตัว
ฟัง
ก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่จะได้แสดงหนังใหญ่ครับ ครับ
เล่นไปเล่นมานั่งเหมือนนั่งเหมือนไอ้ไข่แล้วเนี่ย
น้องโฟคะเห็นเห็นว่าต้องซ้อมคิวบูอะไรเยอะด้วยยังไงเล่าหน่อยเล่าหน่อยความ
เป็นไอ้ไข่
เออ
ยาก
ก็
ซ้อมแสดง
เรื่องคิวบูก็ไม่ได้ซ้อมเยอะครับ เพราะว่ามีความสามารถด้านนี้อยู่แล้วครับ
อ่าฮะ
ออดิชั่นมา
มันช่วยยังไงมันช่วยยังไงความสามารถด้านนี้ของเราเล่าหน่อยเล่าหน่อย
ก็ ช่วยเรื่องบางฉากที่ต้องขึ้นสลิง พวกอ่าฉากอันตราย เช่น ขึ้นสลิงสูงๆแล้วก็พวกตกน้ำครับ พวกนี้ได้ใช้หมดเลยครับ
เขาเป็นเด็กซนเขาเป็นเด็กซนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องเล่นบู๊รักอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็ถนัดอยู่แล้วนะ
เออ
อ่าฮะ
แล้วก็อุปสรรคของเขาผมว่ามันน่ามันน่าจะเริ่มจากที่ตอนที่แคสตั้งแต่แรกเลยเนี่ยเขาอยู่ในวัยที่มันเหมาะสมกับบทไข่มาก
เออ
อยู่ในตัวเล็กๆแค่นี้เอง แต่พอผ่านไปสามปีตอนที่ตอนนี้
ตอนนี้ <laughs>
โตแล้วพอหนังฉายก็เป็นหนุ่มพอดี
เออ
อ่าฮะมองว่ามันจะช่วยเรื่องการท่องเที่ยวหลังโควิดยังไงบ้างคะพ่วงกับก็ได้ค่ะ
การท่องเที่ยวนะตอนนี้ผมมองว่าทางนครน่ะเริ่มเริ่มกลับเข้ามาสู่ในจังหวะที่เราสามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวได้ ตอนนี้ก็ทำให้ทุกคนได้รู้จักไอ้ไข่นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะว่าไปสักการะของจริงได้ เพราะสิ่งที่ผมได้มามันมากจนเกินกว่าที่จะพูดได้อีก เพราะสิ่งที่ได้มาผมเริ่มจากศูนย์ ทุกวันนี้อยากได้อะไรแค่บอกพี่ไข่ ไม่ได้แบบเรื่องความงมงายนะแค่กระเป๋าตังค์หาย ผมยังต้องบอกพี่ไข่หาให้ เราก็เจอ ทั้งๆที่แบบ อะไรง่าย ๆ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าให้พึ่งพาไอ้ไข่ซะทุกอย่างนะครับ ขอให้ทุกคนมีความตั้งใจก่อน มีความมุ่งมั่นว่าอยากจะทำอะไร แล้วหาเป้าให้เจอ แล้วเดินทางไปตามเส้นทางที่ต้องการไปครับ แล้วไข่จะช่วยเองครับ
ค่ะน่าจะดึงดูดชาวต่างชาติยังไงบ้างคะถ้าแบบพูดถึงในการท่องเที่ยว
ในเรื่องของชาวต่างชาติ พอเขาได้เห็นศรัทธาของเอ่อหมู่มวลประชาชนของคนไทยที่เห็นว่าไอ้ไข่เนี่ยมีความศรัทธาขนาดไหน ต่างชาติทุกวันนี้ที่ผมไปนั่งสังเกตการณ์ที่วัดนะครับ ก็จะเริ่มมีคนจีนมาเลฮ่องกงสิงคโปร์ ขับรถมา ลงใต้ไปเช่าโรงแรมล่าสุดเจออินเดียครับ มาอยู่สองคนเป็นพราหมณ์ เดินตะเวนหาที่พักข้างวัดเพราะผมต้องไปนอนอยู่กับวัด ก็จะเห็นของพวกนี้ตลอดเวลาครับ
ระหว่างที่ถ่ายทำใช่ไหม
ล่าสุดที่ผมไปไปสักการะไอ้ไข่วันเอ่อที่ตัดหวายวัดเจดีย์ทุกคนได้ได้ได้หวายกันยังครับ อย่าพลาดนะเพราะว่าร้อยปีมีครั้งเดียวชาตินี้วัดเจดีย์ทำแค่ครั้งเดียวผมก็ได้เอามาให้นะฮะเอามาเลยเอามาแจกให้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นศรัทธาระหว่างคนไม่ใช่ว่าชาติใดก็แล้วแต่ผมเห็นคนทั้งโลก ที่เป็นไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียเริ่มเข้ามาแล้วครับ เพราะเขาขอแล้วเขาได้
ค่ะแล้วหนังมันก็อาจจะกระตุ้นไปอีกไหมคะคุณหนัง
หนังผมไม่ได้มองว่าจะกระตุ้นอะไรผมต้องการทำหนังเรื่องนี้เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักไอ้ไข่ครับ ผมสัญญาสัจจะกับไข่ว่าผมจะต้องทำทุกอย่างให้คนทั้งโลกได้รู้จักไอ้ไข่แล้วผมก็จะพยายามต่อไปจะพาหนังเดินทางออกไปสู่ทั่วโลกให้ได้ครับ
มี plan ไปไหนบ้างคะ
ก็ทุกที่ที่มีงานเทศกาลหนังครับ
เริ่มเริ่มยังคะส่งหรือยัง
ก็เตรียมตัวตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะหนังเราจะเสร็จแล้วปีนี้เดี๋ยวก็จะเห็นครับว่าเราจะไปที่ไหนบ้างเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
มาถามน้องพระเอกเป็นยังไงคะ
ดาราพระเอก
ครับผม
อ่า
ถึงหนังเรื่องนี้หน่อย
นางเอกด้วยอ่ะนางเอก
ก็จริงๆเรื่องไอ้ไข่
อ่ะเราต้องเดินหน้าขึ้นมา
ครับผม จริงๆเรื่องไอ้ไข่ก็ ทุกคนก็พูดไปหมดแล้วนะครับว่าเป็นยังไงแต่จริงๆเรื่องนี้นอกจากไอ้ไข่แล้วยังมีเรื่องเกี่ยวกับ
เอออยู่ข้างพระเอก
ความรักเนาะแล้วก็จะมีคู่ความรักแล้วก็จะมีแบบ
ค่ะ
part การต่อสู้คิวบู๊เยอะแยะมากมายซึ่งยากมากๆครับเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยากมาก
ถึงแม้จะเป็นประวัติศาสตร์แต่ก็ยังมี part มี
ใช่
ๆใช่
เพื่อที่จะให้คนดูเหมือนเคลิ้มและคล้อยตามไปกับสิ่งที่แบบเหมือนหนังเราทำมาให้ครบรสอะค่ะไม่ใช่มาแบบอู้แต่บอกเลยค่ะว่าทุก
ใช่
moment คือตั้งแต่ดูตั้งแต่การตัดต่ออันนี้คือส่วนตัวยังไม่ได้ดูทั้งหมดเราดูกันนิดเดียวแต่แค่เห็นนิดเดียวยังรู้สึกว่าหุยอยากไปดูในโรงจังเลยใช่ค่ะอยากเห็นมาก
ใช่ ใช่ครับ มาก
คิดว่ามันให้แง่คิดอะไรบ้างนอกนอกเหนือจากเรื่องมูเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพี่ต้น
ๆคิดเหรอแง่แง่คิดอะ
มุมไหนดีมุมไหนดีที่เป็นเกร็ดสอน
จริงๆมันมีหลายเรื่องนะครับมีเรื่องเอ่อการ ผมก็
ถ้าคิดว่าเรื่องแรกสัจจะศรัทธาบารมี
อ่าอ่า
การที่เราเป็นนักแสดงอะค่ะมันคือการที่เราจะต้องอยู่กับความเชื่อการ believe ว่าเราเป็นใครมาก่อนแล้วพอเนี้ยสัจจะคือการที่เราพูดได้ค่ะพี่หนูมีคิวว่างได้ค่ะพี่เดี๋ยวหนูจะเล่นให้เต็มที่ที่สุดคือคิดว่าสัจจะแต่ละอย่างที่เราพูดไปอะคือสิ่งสำคัญที่จะสร้างศรัทธาแล้วพอศรัทธาเกิดขึ้นเชื่อว่าผลลัพธ์ที่ตามมาจากความตั้งใจศรัทธาของเราอะค่ะมันจะเกิดบารมีขึ้นและเชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่ง experience ที่ดีสำหรับทีมงานทุกคนที่ทำรวมถึงนักแสดงทุกคนด้วยค่ะพี่ต้นใช่
พี่เก่งค่ะจากคนที่เชื่อเชื่อมากๆเราได้มาเล่นด้วยเป็นยังไงคะเดินตรงกลางเลยค่ะ
ก่อนอื่นในความที่เชื่ออยู่แล้ว เชื่อจากความท้าทาย เคยท้าก่อน พอท้าเสร็จปุ๊บเจอกับตัว แล้วเข้าไปอยู่ที่กอง อันนี้อันนี้พูดจริงๆเลยนะครับว่าวันแรกวันแรกที่ทำการถ่ายทำเราได้ทำการจุดธูปจุดธูปแล้วก็ เลขที่ได้อะครับเราเอาลงในเฟซด้วยก่อนที่หวยจะออกแล้วก็แท็กไปที่เอ่อไอ้ไข่ที่วัดไอ้ไข่ด้วยแล้วเชื่อไหมครับว่า ถูกสองตัวตรงครับนี่คือเรื่องจริง
กี่งวดคะเรื่องนี้ถ่ายไปแล้ว
พอจุดเรื่องแรกถูกปุ๊บผมก็บอกผู้กำกับไปว่าอย่าจุดอีกครับเพราะว่าถ้าจุดอีกปุ๊บ เราจะเป็นกระแสและดังมากแน่นอนผู้กำกับเลยไม่จุดจุดจุดตั้งแต่วันแรกนะครับที่ที่ทำ
เวลาเปลี่ยนเปลี่ยน location
การถ่ายทำ ใช่เวลาเปลี่ยน location ครับผมแล้ว
แล้วก็ได้ทุกโล
ใช่ครับ
เรื่องฝนเนาะ
ใช่แล้วก็เรื่องฝนที่ที่เจอกับตัวก็คือ ฝนจะตกอันนี้เรื่องจริงเลยแล้วก็มีการจุดธูปขอ
อ๋อ
ฝนไม่ตกนี่คือเรื่องจริงแต่รอบๆตกนะครับแต่ตรงที่ถ่ายทำไม่ตกแล้วก็เราถ่ายทำกันก็คือเช้ายันเช้าแล้วก็เป็นการถ่ายทำที่มีความสุขมากผมไม่เคยถ่ายทำที่ เข้าไปตอนตอนสว่างแล้วออกมาตอนสว่างคือทุกคนก็คืออยู่กันในป่าตรงนั้นแล้วก็คือมีความสุขแล้วก็ที่ท่านผู้อำนวยการบอกว่าเราฝ่าฟันมาตั้งแต่โควิดคือ อุปสรรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโควิดการโอ้เข้าไปถ่ายทำยากมากๆแล้วก็เราขอไอ้ไข่ตลอดแล้วก็ทุกอย่างก็ผ่านมาด้วยดีตลอดก็อยากให้ทุกคนมาชมเพราะว่าสัจจะศรัทธาบารมีแล้วก็เกิดแน่นอนครับก็คือ ปาฏิหาริย์ที่เราเจอ เราเจอเรื่องจริงเราก็อยากส่งต่อให้ว่านี่คือความเชื่อของพวกเราที่อยากให้ทุกคนไปชมครับ
อยากให้ทุกคนได้เหมือนที่เราได้นะ
ใช่อยากให้ทุกคนได้เหมือนที่เราได้ไม่แน่นะครับหากตั๋วไปซื้ออาจจะถูกรางวัลนะครับผมแล้วก็แท็กมาด้วยนะ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ